นี่คือพระแม่ลักษมี มหาเทวี คือเป็นมหาเทวีผู้ประทานความมั่งคั่ง ความรักและความโชคดี แล้วก็มีคำบูชาต่างๆที่ว่าด้วยเรื่องของคำกล่าวคำบูชา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจัง สิทธิลาโภนิรันตลัง สัพพสิทธิภวันตุเม อย่างนี้เป็นต้นก็ขอให้พลังบารมีจงเกิดแก่ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน ขอให้เดินทางปลอดภัยไปไหนก็มีแต่คนรัก ขอให้ทุกท่านปลอดภัยในชีวิต ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นทุกข์ รอดพ้นจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความเจริญทุกคน สาธุ